สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบกันอีกคือเก่านะครับสำหรับผมนะครับอาจารย์ประถมนะครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องแผนรายได้ของบริษัท WeSuccess นะครับ คันผู้ใดที่มาฟังใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับธุรกิจ WeSuccess นี่เป็นธุรกิจเปลี่ยนชีวิตนี่มันแม่นบ่นะครับแต่ผมก็ว่ามันก็แม่นอยู่เด้ครับก็โอเคอยู่เด้เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็รู้สึกว่ามันมีรายได้อยู่ครับคนเฮานี่ใช้ชีวิตนะครับแบบไหนกันนะครับการใช้ชีวิตของคนเฮานะครับมันสิมีอยู่2แบบคือแบบที่1นี่คือแบบ Active Income นะครับที่เขาเอิ้นว่ารายได้ที่มาจากการกระทำนะครับแบบที่1นี่ค่อนข้างที่สิเมื่อยนะครับ แต่มาใส่แบบที่2นะครับคือแบบ Passive Income นะครับคือมีเงินเก็บแล้วก็ใช้ตลอดชีวิตนะครับ คนเฮานะครับ ตั้งแต่เกิดมานี่ก็สิเรียนนะครับตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่ครับใช้เวลาเรียนนี่ประมาณ20ปีนะครับ แต่การทำงานนะครับของคนเฮานี่ โดยทั่วไปแล้วคนเฮานี่สิทำงานนะครับ ประมาณ40ปีนะครับหรือว่าเฮ็ดงานจนเกษียณแล้วหลังจากนั้นพอเกษียณแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับ อยู่เหมาะๆแมะๆตัวไปนะครับ แต่ว่า คนที่มี อยากมีรายได้แบบ Passive Income นี่เขาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับก็คือเขาสิยอม นะครับเฮ็ดงานอย่างหนักเลยนะครับ ประมาณ5ปีนะครับแล้วก็สิมีเงินนะครับใช้ชีวิตแบบสุขสบายไปตลอดชีวิตนะครับมันสิมีธุรกิจอันใดครับ ที่สิเฮ็ด ใช้เวลาเฮ็ดน้อยๆแล้วมีรายได้ให้เฮานี่ใช้ชีวิตบั้นตลอดไปอย่างสุขสบายนะครับผมก็เห็นตั้งแต่ว่าธุรกิจของ WeSuccess นี่แล้วนะครับที่ตอบโจทย์ได้นะครับมันตอบโจทย์ได้จังใดมาฟังกันเลยนะครับแผนรายได้ของบริษัท WeSuccess นะครับ มีอยู่4ช่องทางนะครับช่องทางที่1นี่ก็คือรายได้จากการขายปลีกนะครับที่บริษัทนี้สิจ่ายให้นะครับ30ถึง 150% นะครับ รายได้อย่างที่2นี่ก็คือรายได้จากค่าแนะนำนะครับก็คือว่าส่วนคนมา ร่วมธุรกิจกับบริษัทนะครับก็คือส่วนคนมาสมัครต่อเฮานั่นแหละครับบริษัทก็สิจ่ายให้ 20% นะครับ รายได้อย่างที่3นี่ก็คือรายได้จากการบริหารทีมนะครับที่บริษัทนี่จ่ายให้นะครับ 6-8% นะครับ แล้วก็รายได้อย่างที่4นี่คือรายได้จากแผนยูนินะครับ แผนยูนิก็คือรายได้จากการซื้อซ้ำนะครับเดี๋ยวรายได้แต่ละตัวนี่มันเป็นจังใดเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังต่อไปนะครับแล้วก็เจาะลึกลงไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเฮาสิต้องมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของบริษัทนะครับ นั่นก็คือกาแฟ We Coffee นะครับ ซึ่งกาแฟ We Coffee เนี่ย1ถุงนะครับ ราคาสมาชิกสิอยู่190 บาท แล้วก็สิมีคะแนน PV นี่คือ 100 PV นะครับ สินค้าตัวที่ 2 นั่นก็คือกาแฟคอลลาเจนนะครับ หรือกาแฟควบคุมน้ำหนักนะครับ หรือชื่อของเขาที่เป็นทางการก็คือว่า We Coffee S นะครับ กาแฟ We Coffee S เนี่ย1กล่องนะครับ230 บาทสิมีคะแนน PV อยู่ 125 PV ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ V Fiber นะครับ ซึ่งเป็นตัวขับล้างสารพิษนะครับ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับ V Fiber นะครับ1กล่องราคาสมาชิกสิอยู่390 บาทนะครับ ส่วนคะแนน PV นั่นสิมีอยู่200 PV นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิมีรายได้จากบริษัท We Success นะครับเฮาสิต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับร่วมทำธุรกิจกับบริษัท We Success ก่อนนะครับ ซึ่งตำแหน่งแรกนั่นก็คือตำแหน่ง Silver นะครับหลังจากที่เฮาสมัครสมาชิกแล้วนะครับเฮาสิต้องซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งนะครับหรือซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัท We Success นี่3อย่างนะครับนั่นก็คือกาแฟเพื่อสุขภาพนี่11 ถุงนะครับกาแฟคอลลาเจนนี่4กล่องนะครับแล้วก็ V Fiber นะครับที่เป็นตัวดีท็อกล้างสารพิษออกจากร่างกายของเฮานะครับ2กล่อง รวมสินค้าถึง3รายการนะครับสิใส่เงินอยู่ประมาณ 3,790 บาทนะครับแล้วก็สิเฮ็ดให้ตัวเฮานี่มีคะแนน PV นะครับอยู่ 2,000 PV เฮาก็สิได้ตำแหน่ง Silver มาถ้าหลังจากที่เฮาเป็นสมาชิกเป็น Silver แล้วนะครับเฮาไปชวนคนมาสมัครต่อเฮานะครับบริษัทสิจ่ายให้เฮาอีก 20% นะครับและตัวเฮานะครับอาจสิมีรายได้ถึง 10,000 บาทต่อวันนะครับตำแหน่งที่2นะครับนั่นก็คือตำแหน่ง Gold นะครับ ตำแหน่ง Gold นี่นะครับก็คือตัวเฮาเนี่ยซื้อกาแฟ50ถุงนะครับ ถุงละ190 บาทนะครับสิใช้เงินอยู่ประมาณ 9,500 บาทนะครับแล้วสิเฮ็ดให้ตัวเฮานี่มีคะแนน PV 5,000 PV นะครับ ตำแหน่ง Gold นี่นะครับเฮาก็ยังได้ค่าแนะนำสมาชิกอยู่ 20% คือกันนะครับหมายถึงว่าถ้าเฮาชวนคนมาสมัครเฮาก็ยังได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 20% นะครับ และสิเฮ็ดให้เฮานี่มีรายได้นะครับถึงมื้อละ 30,000 บาทต่อมื้อนะครับ ที่สำคัญนะครับตำแหน่ง Gold นี่จะเป็นตำแหน่งที่จะสามารถต่อยอดไปตำแหน่งที่สูงขึ้นอีกได้นะครับบ่ว่าจะเป็นตำแหน่งแพลตินัมตำแหน่ง Diamond ตำแหน่ง Max Diamond นะครับก็ต้องเริ่มต้นจากตำแหน่ง Gold นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเฮาจะเป็นสมาชิกผมแนะนำให้ ขึ้นตำแหน่ง Gold เลยนะครับ ที่นี่เฮามาเจาะลึกเลยนะครับ ว่ารายได้จากการขายปลีกนี่มันได้จั่งใดนะครับ กำไรจากการขายปลีกเด้อครับ สามารถเฮ็ดให้ตัวเฮานี่ได้กำไรมากถึงนะครับ 30-150% นะครับ ได้จั่งใดวะติครับ คือกาแฟ1ถุงเนี่ยมันราคาสมาชิกอยู่ที่190 บาทเนาะครับ บริษัทกำหนดให้เฮานี่ขาย1ถุงเนี่ยก็คือ260 บาท ถ้าเฮาขาย260 บาทกำไรถุงหนึ่งนี่เฮาสิได้อยู่ประมาณ70 บาทนะครับถ้าสมมุติว่า เฮาขายได้มื้อละ10ถุงนะครับ ใน1เดือนนี่มีอยู่30มื้อคูณ10ถุงนะครับนั่นเท่ากับว่าเดือนหนึ่งนี่เฮาสิขายได้อยู่ประมาณ300ถุงมาคูณถุงละ70บาทนี่มันสิเฮ็ดให้ตัวเฮานี่มีรายได้จากกำไรนี่ขายปลีกนะครับเดือนหนึ่ง 21,000 เลยนะครับ ผมก็ว่าหลายอยู่เด้ รายได้ต่อมานะครับรายได้จากค่าแนะนำเนี่ยมันได้จังไดนะครับซึ่งรายได้ตัวนี้นะครับบริษัทนี่สิจ่ายให้เฮานี่ครับมากถึง 20% นะครับสมมุติว่าเฮาชวนคนมาสมัครตำแหน่งโกนะครับคนที่มาสมัครต่อเฮานะครับซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งโกนะครับคะแนน PV เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ 5,000 PV ซึ่งค่าแนะนำเนี่ยสิมาจากคะแนน PV นะครับนั่นก็หมายความว่า 5,000 PV คูณ 20% มันก็เท่ากับ 1,000 แม่นบ่ครับเพราะฉะนั้น ค่าแนะนำบริษัทจ่ายอยู่ที่ 20% นั่นก็คือ 1,000 บาทคิดง่ายๆหากสมมุติว่าเฮาชวนได้มื้อละ1คนแม่นบ่ครับใน1เดือนนี่มีอยู่30มื้อ เฮาชวนได้มื้อละคนสิเท่ากับ30คน เอา30คนนี่คูณค่าแนะนำคนละ 1,000 บาท เท่ากับว่าเดือนหนึ่งนี่เฮาสิได้ค่าแนะนำจากการชวนคนมา ร่วมเฮ็ดธุรกิจนะครับกับบริษัท We Success นี่ เฮาสิมีรายได้จากค่าแนะนำชวนคนนี่อยู่ถึงเดือนละ 30,000 บาท ถ้าเอา 30,000 บาทบวกกับกำไรขายปลีกเดือนหนึ่งตกประมาณ 50,000 เป็นจั่งใดครับ เป็นตารวยไป นอกจากรายได้ช่องทางที่1ช่องทางที่2แล้วนะครับ มาฟังรายได้อย่างที่3นะครับก็คือรายได้จากโบนัสทีมงานของเฮานะครับ สิสามารถเฮ็ดให้ตัวเฮานี่มีรายได้นี่สูงสุด ถึงมื้อละ 30,000 บาทต่อมื้อหรือเดือนละ 900,000 นะครับได้จังใดนะครับมาเบิ่งนะครับ อันนี้คือสมมุติว่าตัวเฮานะครับสมัครตำแหน่งโกแม่นบ่ครับ หลังจากนั้น เฮาก็ไปชวนคนชื่อ A นี่ มาสมัครตำแหน่งโกคือกันแม่นบ่ครับ กะ A นี่ซื้อกาแฟ50ถุงแม่นบ่ครับมีคะแนน PV เกิดขึ้น 5,000 PV นะครับ ที่สำคัญ เฮาก็ได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 20% นั่นก็คือ 1,000 บาทนะครับเงิน 1,000 บาทนี่ก็สิ วิ่งเข้ามาหาเฮา มื้อต่อมาสมมุติว่าเฮาไปชวนคนชื่อ B นะครับ คนชื่อ B ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งคือกันนะครับ ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่ง 5,000 PV นะครับ เฮาก็ได้ค่าแนะนำ 1,000 บาท ค่าแนะนำนี่ก็สิมาหาเฮานะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตเบิ่ง ฝั่งซ้าย มือนะครับ มีคะแนน PV เกิดขึ้น 5,000 PV ฝั่งขวามือนะครับฝั่ง B ก็มีคะแนน PV เกิดขึ้น 5,000 PV นะครับ พอตกเที่ยงคืนมานะครับ ระบบสิเฮ็ดการจับ balance นะครับ ทีมอ่อน แต่ตอนนี้คือทั้งสองฝั่งนี่มันมีคะแนน PV เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันบ่มีฝั่งไหนอ่อนนะครับ ระบบมันก็ทำการจับคะแนนจับคู่ balance กันเลยนะครับก็อยู่ที่ 5,000 PV นะครับ คูณนะครับ 5,000 PV นะครับคูณ 6%นะครับ เพราะว่าตัวเฮานี่เป็นตำแหน่ง Gold แม่นบ่ครับ คูณ 6%นี่ เฮาก็สิได้เงินเพิ่มขึ้นอีก 300 บาทนะครับ สรุปนะครับ แค่เฮาชวนคน 2 คนนะครับ ชวนคน 2 คนสมัครตำแหน่ง Gold Gold ละ 1,000 บาท 2 Gold ก็ได้ 2,000 บาท บวกกับ โบนัสทีมงาน balance ทีมอ่อนนี่อีก 300 เท่ากับเฮาชวนคน 2 คนเฮาได้ 2,300 บาท เป็นจังไดครับน่าสนบ่ครับ ที่นี่ เฮ็ดจังไดค่อยสิได้มื้อละ 30,000 บาทแม่นบ่ครับเอายกตัวอย่างเช่น 2 คนที่เฮาไปชวนมานะครับ คนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเฮานี่คือชื่อ A คนที่อยู่ฝั่งขวามือเฮาตอนนี้คือชื่อ B ระหว่าง A กับ B เขาก็อยากได้ค่าแนะนำแม่นบ่ครับ เขาก็สิไปเฮ็ดงานนะครับ สมมุติว่ามื้อนี้นะครับ A ไปชวนกอไก่สมัคร สมาชิกนะครับตำแหน่งโกคือกันนะครับ แล้วก็ A ก็ไปชวนขอไข่สมัครตำแหน่งโกคือกันนะครับกอไก่ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งนะครับ มีคะแนนเกิดขึ้น 5,000 PV แล้วก็ขอไข่นะครับซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่ง 5,000 PV ค่าแนะนำของกอไก่และขอไข่นี่ A สิเป็นคนได้นะครับ เพราะว่า A นี่เป็นคน แนะนำนะครับ ตัวเฮาสิบ่ได้ค่าแนะนำค่าแนะนำนี่คือผู้ใดเป็นคนชวนคนนั้นสิได้นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างฝั่งซ้ายมือนะครับ ต่อมานะครับ สมมุติว่ามื้อนี้เฮาชวน คนชื่อ C นะครับ คนชื่อ C นี่ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งคือกันนะครับ 5,000 PV นะครับ ถามว่าผู้ใดได้ค่าแนะนำครับ ตัวเฮาครับ ได้ค่าแนะนำเพราะว่าเฮาชวน C มาสมัคร ต่อมานะครับ ฝั่งขวามือของเฮา B ก็อยากได้ค่าแนะนำคือกันนะครับ B ก็เลยไปชวน คนชื่อหนึ่งนะครับ คนชื่อหนึ่งสมัคร กาแฟตำแหน่งโกนะครับ จากนั้น B ก็ไปส่วน 2 2ก็ซื้อกาแฟขึ้นตำแหน่งนะครับ จากการที่ B ไปส่วน 1 และ 2 มาสมัครแม่นบ่ครับ ค่าแนะนำนะครับ B ก็ได้นะครับ B ก็เลยได้ค่าแนะนำจาก 1 และ 2 แม่นบ่ครับ ที่สำคัญสังเกตเบื้องตอนนี้นะครับ คะแนน PV ระหว่างฝั่งซ้ายมือกับขวามือนี่ตอนนี้บ่เท่ากันแม่นบ่ครับ ฝั่งซ้ายมือนี่สิมีคะแนนนี่ PV เกิดขึ้น 15,000 PV นะครับ ส่วนฝั่งขวามือของเฮาสิมีคะแนนเกิดขึ้น 10,000 PV นะครับ ที่นี่ตกเที่ยงคืนมานะครับ ระบบของบริษัทสิเฮ็ดการจับคู่ balance นะครับฝั่งทีมอ่อนนะครับ ตอนนี้ฝั่งทีมอ่อนก็คือฝั่งขวามือนะครับ มีอยู่ 10,000 PV นะครับ 10,000 PV นี่ก็สิคูณ 6% นะครับเฮ็ดให้เฮามีรายได้เกิดขึ้นอีก 600 บาทนะครับ 600 บาทนี่ก็สิวิ่งเข้าหาตัวเฮานะครับ ที่สำคัญนะครับ คะแนน PV นะครับที่เหลือนะครับ บริษัทบ่ได้ตัดทิ้งนะครับก็เอาไว้คำนวณในมื้อต่อไปนะครับ ที่นี่มาเบิ่งครับเฮ็ดจังไดค่อยสิมีรายได้มื้อละ 30,000 บาท ยกตัวอย่างเช่นว่า คนที่เฮาชวนมาสมัครต่อตัวเฮานะครับ เกิดคนคนนั้นนะครับ เป็นคนที่เฮ็ดงาน แล้วก็เป็นคนที่ไปขยายงาน ชวนคนมาเฮ็ดธุรกิจนะครับชวนอยู่เรื่อยๆนะครับสมมุติว่าฝั่งซ้ายมือนะครับ มีคะแนน PV อยู่ 1 ล้าน PV นะครับ ที่นี่ฝั่งขวาเฮานะครับ ไปชวนคนมาสมัครนะครับ สมมุติว่ามื้อนี้ชวนคนได้3คนนะครับ โดยที่ 3 คนนี่นะครับ คะแนน PV ที่เกิดขึ้น 5,000 PV 3 คนนี่นะครับ รวมแล้วเป็น 15,000 PV ก็สิคูณ 6% ก็เท่ากับ 900 บาท ที่ผมบอกว่ามันสิเฮ็ดให้เฮามีรายได้มื้อละ 30,000 บาทใกล้มาแล้วนะครับใกล้ได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสายงานเฮาซ้ายมือเพิ่มขึ้นมื้อละ 1,000 คนนะครับ ส่วนสายงานฝั่งขวามือเพิ่มขึ้นมื้อละ 500 คน มันสิเกิดหยังขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเอาง่ายๆบ่ต้องถึง 500 คน เอาแค่ 100 คนนะครับ สมัครแค่ตำแหน่ง Silver Silver หนึ่งนี่มีคะแนน PV อยู่ 2,000 PV แม่นบ่ครับ 100 คนคูณ 2,000 PV ก็เท่ากับ 200,000 PV 200,000 PV คูณ 6% ก็สิเท่ากับ 12,000 คะแนนทีมอ่อนนี่ได้แล้วครับ 12,000 บาทต่อมื้อนะครับ แต่ถ้าสายงานเพิ่มขึ้นมื้อละ 300 คนนะครับ 300 คนนี่คือสมัคร Silver นะครับ 300 คนคูณ 2,000 PV ก็เท่ากับ 600,000 PV 600,000 PV คูณ 6% ก็สิเฮ็ดให้ตัวเฮานี่มีรายได้มื้อละ 36,000 บาท แต่ว่าตำแหน่งโก หรือ รายได้จากการบริหารทีมนี่บริษัทจ่ายอยู่ที่มือละ 30,000 บาท เป็นหยังบริษัทค่อยจ่ายมือละ 30,000 บาทนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า บริษัทนะครับจดทะเบียนนะครับถูกอย่างถูกต้องกับสคบนะครับ แต่ถ้าบริษัทใดที่จ่ายหลายกว่านี้นี่เป็นน่าผิดสังเกตนะครับ ซึ่งอาจจะ เข้าข่ายนะครับของแชร์ลูกโซ่ก็อาจสิเป็นไปได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดตำแหน่งเฮาเป็นตำแหน่งแพลตินัมนะครับเฮาจะได้แบบไหนนะครับตำแหน่งแพลตินัมบริหารทีมนี่อยู่ที่ 7% ถ้าเกิดสมมุติว่าคะแนนฝั่งขวามือนะครับมีอยู่ 200,000 PV นะครับ 200,000 PV คูณ 7% ก็สิเท่ากับ 14,000 บาท เห็นบ่ครับ อันนี้คือตำแหน่งแพลตินัม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตำแหน่ง Diamond ตำแหน่ง Diamond นะครับ ก็สิได้จั่งใด 200,000 PV คูณ 8% นะครับ เท่ากับ 16,000 บาท สรุปนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่ง Gold นะครับ ตำแหน่ง Gold คูณอยู่ที่ 6% ตำแหน่งแพลตินัมคูณที่ 7% ส่วนตำแหน่ง Diamond คูณที่ 8% อันนี้คือที่ผมบอกว่ายิ่งตำแหน่งสูงรายได้ก็ยิ่งสูงตาม แต่ที่นี่มาฟังรายได้อย่างที่4นะครับ ก็คือรายได้จากแผนซื้อซ้ำนั่นก็คือ หรือ ที่เอิ้นว่าแผน Uni Level นะครับ มันได้จังไดนะครับ ตำแหน่ง Silver นี่ ได้5ชั้น ตำแหน่ง Gold ได้8ชั้น ตำแหน่งแพลตินัมได้9ชั้น แล้วก็ตำแหน่ง Diamond ได้10ชั้นลึกนะครับ ได้จังไดนะครับ มาฟังเลยนะครับ แผนรายได้อย่างที่4นะครับ แผนรายได้จากการซื้อซ้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ตัวเฮา ไปหาคนมา6คนนะครับ เนี่ยตัวเฮานะครับ เฮาไปชวนคนมานะครับ เป็นสมาชิก นะครับเฮ็ดธุรกิจ นะครับ We Success นะครับ6คนนะครับ เฮาชวนคนมาแค่6คนนะครับ6คนที่เฮาชวนมานี่เป็นตำแหน่ง Gold นะครับตำแหน่งเฮาก็สิเปลี่ยนเป็นแพลตินัม ขึ้นมาในทันทีนะครับ และที่สำคัญนะครับ เฮาก็เฮ็ด6คนที่เฮาชวนมานะครับ ให้เขาเป็นแพลตินัมคือกันกับตัวเฮานะครับ คนที่1ก็ไปหามานะครับ6คน โกที่2ของเฮาก็ไปหามาอีก6คนนะครับ โกที่3ก็หามาอีก6คน โกที่4ก็หามาอีก6คน โกที่5ก็หามาอีก6คน โกที่6ก็หามาอีก6คนนะครับ เมื่อลูกทีม6คนที่เฮาชวนมานะครับ เขาไปหาคนมาสมัครต่อตัวเขา นะครับ ลูกทีมเฮาก็สิเปลี่ยนเป็นแพลตินัมนะครับ เห็นไหมครับก็สิเปลี่ยนเป็นแพลตินัมอัตโนมัตินะครับ ที่สำคัญนะครับ หลังจากที่ 6 คนที่เฮาชวนมาเป็นแพลตินัม ตัวเฮาก็สิขึ้นตำแหน่งสูงสุดเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับ ที่นี่จะเกิดหยังขึ้นครับ หรือสมาชิกใต้สายงานเฮานะครับ แค่ซื้อกาแฟซ้ำนะครับ คนละ 20 ถุงต่อเดือน ซึ่งแผนตัวนี้บริษัทจ่ายมากถึง 10 ชั้นลึกที่ผมเว้าให้ฟังก่อนหน้านี้แม่นบ่ครับ แต่ถ้าแต่ละคนนะครับที่อยู่ใต้สายงานเฮานี่ เอาง่ายๆแค่ซื้อกาแฟคนละ 20 ถุงต่อเดือนสิเฮ็ดให้เฮามีรายได้แบบใดเกิดขึ้นนะครับ ชั้นที่1นี่รับ 20% นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าตัวเฮานะครับ ตัวเฮาเนี่ยเป็นสมาชิกแล้วนะครับเฮาซื้อกาแฟ 20 ถุงต่อเดือนนะครับ บริษัทจ่ายให้เลยนะครับ อยู่ที่ 20% นะครับ 20 ถุงคูณ 20% นี่ก็สิเฮ็ดให้ตัวเฮานี่มีรายได้นะครับ เดือนละ 400 บาท เห็นบ่ครับ ชั้นที่ 2 ตัวเฮานี่รับ 10% หมายถึงหยังท่านที่ชั้นที่2เนี่ยก็คือลูกทีมเฮานะครับ นั่นก็คือ 6 คนที่เฮาหามาแม่นบ่ครับ 6 คนที่เฮาหามานั่นเขาซื้อกาแฟคนละ 20 ถุงก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งนี่มียอดกาแฟสั่งซื้ออยู่ที่ 120 ถุง 120 ถุงนี้ตัวเฮาก็ได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ถุงละ 10 บาท รวมแล้วก็สิเฮ็ดให้ตัวเฮานะครับมีรายได้อยู่ที่เดือนละ 1,200 บาท แต่ที่สำคัญ 6 คนที่เฮาหามาต่อมานะครับ ชั้นที่ 2 ของเฮาเนี่ยเขาไปหามาอีกคนละ 6 คนแม่นบ่ครับ ก็คือชั้นที่ 3 นะครับ บริษัทก็ยังจ่ายให้เฮาอีกนะครับ ชั้นนี้ก็ยังจ่ายอีก 10% คือกันนะครับ 6 คนไปหามาอีกคนละ 6 คนเป็น 36 คน ถ้า 36 คนนี้นะครับซื้อกาแฟคนละ 20 ถุงนะครับ เท่ากับว่าเดือนหนึ่งมีการสั่งซื้อกาแฟอยู่ที่ 720 ถุง บริษัทยังจ่ายให้เฮาอีกถุงละ 10 บาทเฮ็ดให้เฮามีรายได้เข้ามาอีกเดือนละ 7,200 เห็นบ่ครับ ที่สำคัญชั้นที่ 4 บริษัทก็ยังจ่ายให้เฮาอีกจ่ายให้อยู่ที่ 5% 36 คนเนี่ยชั้นที่ 3 นะครับ 36 คนเนี่ยไปหามาอีกคนละ 6 คนนะครับ เป็น 216 คน 216 คนนี่ซื้อกาแฟคนละ 20 ถุงต่อเดือนนะครับ บริษัทจ่ายให้เฮาอีก 5% นะครับ เท่ากับว่าชั้นที่ 4 นะครับ มียอดกาแฟนะครับที่สั่งซื้ออยู่ที่ 4,320 ถุงนะครับ คูณถุงละ 5% นะครับ เป็นเงินอยู่ที่ 21,600 บาท เห็นบ่ครับ นี่ เอาง่ายๆแค่4ชั้นนี่ก็เฮ็ดให้เฮานี่มีรายได้นะครับต่อเดือน 30,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ที่นี่ ชั้นที่5นะครับ216คนนี่ ก็ไปส่วนมาอีกคนละ6คนนะครับ เท่ากับ ทีมงานในสายงานเฮาเนี่ยเกิดขึ้น 1,296 คน 1,296 คนนี่ซื้อกาแฟ คนละ20ถุงต่อเดือน เฮ็ดให้ มี ยอดสั่งซื้อกาแฟเกิดขึ้น 25,920 ถุง ที่สำคัญบริษัทก็ยังจ่ายให้เฮาถุงละ5บาทคือกันนะครับ ชั้นที่5นี่นะครับ สมาชิก 1,296 คน นะครับ ซื้อกาแฟคนละ20ถุง เฮ็ดให้เฮาโตเฮาเนี่ย มีรายได้จากการซื้อซ้ำ ของสมาชิกใต้สายงานเฮานะครับเกิดขึ้นในชั้นที่5นี่อยู่ที่ 129,600 บาท เห็นเงินแสนแล้วแม่นบ่ครับ แต่ที่สำคัญ บริษัท นะครับบ่ได้จ่ายแค่5ชั้น บริษัทจ่ายถึง ชั้นที่6ตัวเฮารับ 3% นะชั้นที่7นะครับรับ 3% นะครับ สังเกตเบิ่งสมาชิกสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชั้นที่8รับ 2% นะครับสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 200,000 นะครับ 200,000 คนซื้อคนละ20ถุง มียอดกาแฟสั่งซื้ออยู่ที่ 5,598,720 ถุงเฮาได้ถุงละ2บาท แต่เฮากะ ได้ ถึงสิได้ถุงละ2บาทแต่ เงินซื้อซ้ำเฮาก็ยังได้11ล้าน ชั้นที่9รับ 2% คือกันนะครับ จากสมาชิก 270,000 กว่าคนนะครับไปส่วนมาอีกคนละ6คนนะครับ เกิดสมาชิกอยู่ใต้สายงานเฮา อยู่ที่1,600,000 กว่าคนนะครับ มียอดสั่งซื้อกาแฟ33ล้านถุงได้ถุงละ2บาทเฮ็ดให้เฮามีรายได้นะครับเดือนละ67ล้านบาท ชั้นที่10นะครับ ชั้นนี้บริษัทก็ยังจ่ายให้เฮาอยู่ที่ 1% สมาชิกใต้สายงานเฮานี่1,600,000 กว่าคนนะครับไปส่วนมาอีกคนละ6คน เท่ากับ สายงานเฮานี่มีสมาชิกนะครับเกิดขึ้นอยู่ที่10ล้านคนนะครับเฮ็ดให้มียอดสั่งซื้อกาแฟเดือนหนึ่งอยู่ที่200ล้านถุงนะครับ เฮ็ดให้เฮาได้มีรายได้อยู่ที่200ล้าน เป็นจังไดครับนี่แหละที่ผมบอกว่า ธุรกิจของ We Success นะครับ ที่สิเฮ็ดให้เฮามีรายได้ เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ตอนนี้ ตัวเฮาเนี่ย บริษัทจ่ายถึง10ชั้น ถ้าเฮาเฮ็ดได้ตามแผนสายงานบริษัทที่เขียนแผนขึ้นมาสิเฮ็ดให้ตัวเฮานี่ มีรายได้มากถึง200ล้านต่อเดือน ดีบ่ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบ่ได้ถึง200ล้านแหละ เอาแค่20ล้านต่อเดือน เอาบ่ครับ บางคนก็ว่า โอ้ยบ่ต้องถึง20ล้านดอก2ล้านก็เอาแล้ว <laughs> บางคนก็โอ้ย2เดือนละ200,000ก็โอเคแล้วแม่นบ่ครับ ไผสิว่าจั่งใด เว้าซื่อๆคันบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้แม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้น ที่ผมบอกว่าบริษัทนี้นะครับสิเฮ็ดให้เฮามีรายได้จาก การเป็นตัวแทนขายกาแฟนะครับ ผมว่าตอนนี้มันมีสมาชิกที่ได้แล้วนะครับ เดือนละเป็นแสน เดือนละเป็นล้านนะครับ ก็มีเกิดขึ้นแล้ว รวมๆแล้วนะครับ บริษัทเนี่ย ถ้าจ่ายตามทุกชั้นนะครับ จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 283,361,920 บาทต่อเดือนเห็นบ่จ่ายรวมหมด10ชั้นลึกนะครับ อันนี้เขาบอกว่านะครับ คันมีผู้ใดเสนอโอกาสที่ดีๆให้กับเฮานะครับ แต่เฮาบ่รู้ว่ามันสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้นะครับ ให้เฮาตอบตกลงไปเลยนะครับ ส่วนมันสิเฮ็ดแบบใดเฮามาเรียนรู้ทีหลังนะครับ